สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เอ่อมาริโอนะครับ เช่นเคยนะครับ มาเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กันยานะครับ ก็แดดค่อนข้างร้อนนะฮะ เพิ่งมาถึงนะฮะ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงสามสิบ นะครับผม เพิ่งเพิ่งได้ตีเบ็ดไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า อันนี้เป็นหมายปลานิลกับปลา สวายใหญ่ของของไต่หนุ่ยนะครับผม ไต่หนุ่ยไต่หนุ่ยเขื่อนศรีนครินทร์นะครับก็ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นที่เป็นเฟซแกไว้ให้ในใน ใน YouTube นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวมาชมกันว่าตัวไหนจะดึงก่อนนะครับผมนะคันไหนจะดึงเพิ่งลงเบ็ดไปนะฮะมือไม้แรกนะครับ เดี๋ยวมีตัวแน่นอนนะฮะแบบนี้ดึงแน่นอนนะแต่วันนี้ใช้สายเอ็นค่อนข้างเล็กนิดนึงก็คือสามสิบปอนด์โอกาวานะฮะ ใช้สายเอ็นเล็กแล้วก็ไทลีน มีไทลีนสิบห้าปอนด์นะครับ ก็ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะฮะก็จะมีคละกันบางบางอันก็เส้นเอ็นใหญ่หน่อยนะครับผม ก็มาดูตัวนะฮะวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ ชมนะครับรับชมช่องโอ้ YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ โอเคสวัสดีครับผม
คอยเป็นลูกอีสานบ้านนาโตจริงคอยหูทุกสิ่งยกเว้นหูจักความ คอยเป็นคนมักเศร้ามักเว้ามักลวงคอยบ่ได้ปวงแค่คอยบ่เต็ม มื้อนี้หูสึกว่าขี้ข้านนอนเว้นหูสึกตื่นเต้นได้ออกไปหาแนวกิน ท้องฟ้ากระจ่างใสบ่มีฝนลินได้ออกหากิน ท้องถิ่นบ้านนา
ได้แล้ว เดี๋ยว เออเออเออ เห็นนะฮะ เข้าใต้แผลนะ อ่ะ โอ้ร้อน ตัวใหญ่ฮะ อ่ะ อ่ะ รองเท้ารองเท้า
โอ้โหนั่นขวดที่ปมโอ้โห โอ้โหนั่นขวดที่ปมหวยบัก
โอ้ เมื่อกี้คาบไปหนึ่งไม้นะ
หวยที่ปมหวยบักใหญ่
อ่า ขอไม่ได้ โอเค อยู่แล้วครับ อือหือ โอ้โห อยู่แล้วครับผม เอาออกได้สักทีนะฮะ ตัวใหญ่ครับ โอ้โห ใหญ่ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ หวายใหญ่ครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ เห็นตัวครับ ออกอย่างเดียวครับ บิ๊กหวายครับ ให้สวยครับ ให้สวยครับให้สวยครับ เจ เอ็น สี่สิบครับ ตายครับ โอ้เขียนปากครับ ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ